ปิ้งมองโคตรถูกครับพี่น้องโคตรถูกเลยคันนี้ SUV นะครับรถ SUV เหมือนได้ไปขับฟรีเลยครับคันนี้ และอยู่กับเบียร์อีกเช่นเคยครับสมโภชน์คาร์เซ็นเตอร์แน่นอนครับวันนี้เราอยู่กับเจ้า MG ZS 1.6D ปี 2018 สีเทาสวยสดงดงามคันนี้เลยนะครับไฟตัดหมอกไฟหน้ากว้างสวยมากๆเลยแล้วก็มาดูที่ด้านข้างไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมีมาให้ครบนะครับบอกเลยคันเนี่ยผ่อนโคตรสบายผ่อนโคตรสบายย้ำเลยว่าผ่อนโคตรสบายไม่ต้องพูดเยอะเลยนี่ กระจกอัตโนมัตินะครับพวงมาลัย multifunction ครบเลยเกียร์อัตโนมัติแล้วก็มีจอมาให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูด้าน เก๋งห้องโดยสาร บอกไว้เลยว่า SUV คันนี้สวยแล้วก็คุ้มราคาคุ้มจริงๆแล้วหาได้ที่ไหนผ่อนแค่นี้นะแล้วหาได้ที่ไหนผ่อนแค่นี้แล้วเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนิดนึง แล้วด้านหลังเปิดยังไงด้านหลังเปิดยังไงเปิดอย่างนี้ครับเปิดอย่างนี้เปิดง่ายมากๆแล้วด้านหลังกว้างบรรจุของได้เยอะจริงๆนะครับนี่ยางอะไหล่แม่แรงเรามีให้ครบใส่ของด้านข้างได้อีกนะครับ บอกไว้เลยว่าในตระกูล SUV คันนี้คุ้มสุดๆแล้วเนาะคุ้มสุดๆแล้วแล้วผ่อนถูกมากๆนะครับยังไงก็ติดต่อเรามานะครับวันนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย